ว่าเราจะ
1 ปี 2 ปี 3 ปีซื้อได้ปกติ แต่ใน range ที่ฟอร์ดบอกว่าใน1ปี 2 ปี 3 ปีต้องดูว่าที่ลูกค้าครับแต่ละคนอ่ะใช้ไมล์แต่ละคนไม่เท่ากัน เขามีประวัติการเข้าบำรุงรักษาทุกอย่างเนาะวันนี้พี่เข้าที่ศูนย์ฟอร์ดเกษตรอยู่ที่15,000โลรอบหน้า30,000โลพี่ไปเข้าที่ปทุมแถวแถวบ้านพี่หรืออยุธยา พวกนี้ครับต้องดูว่าลูกค้าถ้าเข้าตามเงื่อนไขระยะ ทางสีฟ้าๆคือฝาของน้ำยาฉีดกระจกพวกนี้ครับ นอกนั้นระบบหล่อเย็น ระบบเบรกฟอร์ดดูแลให้อยู่แล้ว ทุกระยะที่15,000โลที่พี่มีการ service นะครับยังไม่พอครับการรับประกัน 5 ปีแสน50,000โลเนี่ยแยกไปแล้ว มีตัวที่ไม่เหมือนเพื่อนก็คือตัวนี้ครับแบตเตอรี่โฟมโกรับประกันแค่ 1 ปีหรือ 20,000กิโล หรือ ถ้าเป็นกรณีเดียวคือ ถ้าเกิดว่าเราถือกุญแจอยู่กด2ครั้งครับ1 2ไปหมดเลยทันทีก็ง่าย ใช่ อีกกรณีหนึ่งครับ ถ้าพี่สองคนไม่รู้ครับ เป็นคนแรกที่ขึ้นถึงรถก่อน แล้วเปิดฝั่งนู้นเป็นฝั่งแรก สมมตินะฟาชาร์จแล้วเมื่อกี้ผมเปิดฝั่งนี้คือฝั่งเดียวนะ แต่ถ้าพี่เปิดฝั่งนู้นเชื่อไหมครับรถฉลาดเปิดฝั่งผู้นั่งขับปุ๊บ